สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับอ่ะวันนี้ เป็นครั้งแรกครับที่จะรีวิวให้ดูครับเทรลเลอร์ที่ทำเสร็จไปนานแล้วครับ เอ่อ เอฟ ซี อยากเห็นตอน สองร้อยขึ้นเทรลเลอร์ครับ นี่หลังจากใส่กระบะ ถังน้ำมันเลดนี่ที่ธรรมดาเลยนี่คุณอ่ะ สูงเหมือนยางแห้งเลย ตัดหักลงมาครับ นี่มันติดนี่ครับนี่ยางมันถูนี่ เพราะว่าเอ่อ ช่วงล้อมันมันไม่ตรงกันครับมันเป็น ช่วงล้อหัวยาวครับ มันยาวมันจะสั้น ตามหลักแล้วเขาจะต่อตรงข้างหน้าเนาะ แต่มัน ถ้าแบบนี้ รถเกี่ยวขึ้นยากครับถ้าต่อบันไดขึ้นยากมากครับ หางมันหักเยอะ ก็ข้อดีของสองร้อยครับมัน งานมันเยอะครับ เออมันทำงานได้ทุกอย่าง มันจบ มันกินกว่าก็จริงครับแต่ว่างานมันหลากหลายครับ จะรับงานเล็กงานใหญ่ได้หมด เออแนมแนมเบิ่งมื้อนี้เด้อ แต่เบิ่งมันสิรักษารถได้ คงสภาพเดิมไหม เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้าครับแต่ก่อนเป็น อี พี ร้อยครับเครื่องสองร้อยแปดสิบแรงครับ เสื่อแตกเสื่อ แม่มึงกดรถมาใส่เลยบ่เนี่ย ถ้าเลื่อนเป็นรอบเร็วครับ เร็วมากคน เป็นตะลุดออกวันนี้เบื้องเนี่ย ต้องเปลี่ยนยางใหม่ครับ เพราะว่าอันตรายครับ มันแบกหนักแล้ว ต่อให้มีสิบสองล้อมันก็ไม่รอดอยู่ดีครับ สองล้อก็เกินครับ สิบล้อก็เกินครับ แต่ว่าเราวิ่งไปแค่ไม่เกินห้าโลสิบโล ไปแค่นี้ครับ ได้บ่เนี่ย พอบ่เนี่ย คือหน้าเชิดแฮงแท้นั่งเยอะไหม นี่ช่วงเอียงครับ มันจะถูเกียร์หนึ่งไหมนี่ อันนี้รถบักแดนครับ รถบักแดน <laughs> รถบักแดนครับ
ผู้ใดก็ส่งแบบไม่มีแต่เนาะ
มันคือสำคัญ
ต้องส่งไปก่อนเลยเนาะพี่เดียส่ง
ไปแล้วครับ
ขายนะคะขาย
อันนี้
แรงขึ้นมีความสามารถทำมาได้
แต่ว่ามันได้เทรลเลอร์ได้ใส่มา
เทเลอร์แดนขับมา
ผมแรงเกือบตกถัง
อันใดบุหูดมันขับยากรถบดนะ
มีแต่มันสิแล่นลงทางเลย มันส่ายจนบักแดนขับมาแต่สวนป่าเราครับ ประมาณกิโลกว่าครับ
นั่นก็เหมือนพญายขับมาสั่น
แนวพ่อใหญ่มาตกทางแท้มาแล่นเนาะ
เด่นนี่ไม่บอกให้คือเดินไม่จอดอยู่บนข้างของคือข้าหนูคือเพื่อนผมตอนนั้น
<laughs> ฮะ อิหยัง
ได้ว่า
มันทันว่างจักเที่ยแล้ว
สิว่านนี่แหม
ข้าวไปใส่กัน
นี่แหล้ว
มันบ่แฉะอยู่บ่
มือจะไปไถแต่ว่าจะเอามืออื่นนี่
หือ
ว่าจะเอามืออื่นนี่
อิหยัง
หยอด
ไปหยอดเองไป
เว้ย
ลูกปืนก็แตกบ่ทันได้เปลี่ยนแต่ปีกายนั่น
คือปืนอีหยัง
ปืนบดมันซื่อๆลูกปืนลูกกลิ้งมันน่ะ
อ๋อ
ลางคนก็บ่มักผู้ลางคนก็มักใช้บ่ใช้
กินจังแดนบ่แซ่บดอก